เอาละครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนเลยนะฮะวันนี้กลับมาอยู่กับผมimochyอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องนะครับ Card Reader นะครับ ซี เอฟ Express จากทาง Sandisk นั่นเองนะครับตัวนี้ผมซื้อมาเองนะฮะไม่มีสปอนเซอร์นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วก็ลองใช้งานกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Extreme Pro นะครับก็คืออย่างที่ข้างบนตรงนี้เลยนะฮะต้องบอกงี้ก่อนว่าการ์ดตัวนี้นะครับจะเอาไว้ใส่กับกล้องที่เป็นตัว Pro เท่านั้นกล้องที่ใช้การ์ดตัวนี้บันทึกเนี่ยคุณมั่นใจได้เลยว่าเป็นกล้องที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนนะครับความแตกต่างระหว่างตัวนี้กับ เอส ดี card มีความแตกต่างกันยังไงนะครับผมจะอธิบายง่ายๆให้ฟังนะครับก็คือว่าการ์ดตัวนี้เนี่ยจะอ่านค่าได้ไวกว่านะครับคือ read กับ write เนี่ยได้ไวกว่านะครับแต่ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเลยเนี่ยก็คือว่ามันถ่ายแล้วมันบันทึกไวกว่า <laughs> นะครับในกรณีที่เราถ่ายรัวเนี่ยนะครับปกติแล้วถ้าเป็นกล้องธรรมดาใช้ เอส ดี card ธรรมดาเนี่ยถ่ายรัวปุ๊บเนี่ยจะต้องรอเวลาให้การ์ดมันเขียนรูปภาพเราลงไปในการ์ดก่อนนะครับมันอาจจะรอแล้วแต่ความเร็วของการอ่านการ์ดการเขียนการ์ดด้วยนะครับผมยิ่งเราถ่ายรัวเยอะก็ใช้เวลานานนะครับแต่ตัว Extreme Pro นะครับตัวที่เป็น ซี เอฟ Express เนี่ยนะครับมีการอ่านเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เมก per sec เลยทีเดียว ซึ่งอ่ามันมีความเร็วสูงมากๆนะครับ โดยการ์ดปกติทั่วไปเนี่ยมันจะมีการอ่านที่น้อยกว่านี้นะครับ แล้วก็ทั้งในเรื่องของภาพนิ่งเนี่ยนอกจากอ่านเร็วแล้วเนี่ยนะครับเขียนเร็วแล้ว มันยังสามารถบันทึกวิดีโอได้นะครับ บางการ์ดเนี่ยที่เราซื้อมาที่เป็น เอส ดี card เนี่ยหรือการ์ดที่มันแถมมากับกล้องเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยมันจะเป็นการ์ดที่ไม่สามารถอัดวิดีโอความละเอียดสูงๆได้นั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถอัดได้ถึง โฟร์ เค เลยทีเดียวนะครับ นี่คือเขารองรับเลยนะ รองรับ โฟร์ เค วิดีโอนะครับ แล้วก็ ยู ดี เอ็ม เอ เจ็ด นะครับ enable แล้วก็ หกสิบห้า ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะ รู้แค่ว่าเป็น โฟร์ เค นะครับ อ่ะ ก็เป็น best for cinema quality โฟร์ เค video นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Pro เลยนะฮะ ราคานะครับ ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับ มือหนึ่งอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ถ้าราคาเต็มเนี่ย ตัวนี้อยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทนะ เกือบหมื่นนะครับ แต่ว่าผมซื้อตอนที่มันเซลล์พอดีนะครับ ได้ราคา ห้าพัน บาท ประหยัดไปตั้ง สี่พัน นะ โคตรโชคดีนะครับผม โอเค เดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจก่อนนะครับ ข้างๆนะครับ ก็เขียนครับ เป็น Extreme Pro นะครับ Compact Flash Card นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ จากทาง Sandisk ด้านหลังเนี่ยก็บอกนะครับผมว่าเออเนี่ยมันเป็นตัว Pro นะ เป็น Compact Flash Card และขวาบนครับ ก็จะมีเขียนนะครับว่าเป็น โฟร์ เค ห้าร้อย เมกะบิต per sec นะครับ สามสิบสอง minute นะฮะ ก็คือน่าจะอัดได้นานสุดมั้งนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ Full เอช ดี เนี่ยอัดได้ สามร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ ก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของแบบการ์ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยนะครับ ถ้าเราถ่าย โฟร์ เค นะครับ ที่เป็น ห้าร้อย เมกเนี่ย มันจะอัดได้ สามสิบสอง นาทีนะครับ แล้วก็ตัว Full เอช ดี เนี่ยนะฮะ อัดได้ สามร้ ร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ ในความละเอียด Full เอช ดี ห้าสิบ เมกนั่นเองนะครับเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก Recording Time นะครับเขาบอกไว้เลยนะว่าอัดได้ถ้าตามความละเอียดอันนี้เนี่ยมันจะอัดได้เท่าไหร่นะครับผมอ่านี่คือเขาบอกไว้เลยนะ แล้วก็มีบอกในเรื่องของอุณหภูมิตรงนี้ด้วยนะครับอ่าทุกท่านเห็นหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยนะครับผมสีเทาๆตรงนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าสามารถอัดในอุณหภูมิสูงสุดที่ แปดสิบห้า องศานะครับ แล้วก็ต่ำสุดได้ที่ลบยี่สิบห้า องศาเลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่เยอะมากนะ เยอะมากนะครับ ซึ่งปกติเราก็คงไม่ได้เอาไปถ่ายในอุณหภูมินั้นหรอก โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่านะครับผม อันนี้ประกัน Synnex ด้วยนะ หนึ่ง ปีนะครับ ประกัน หนึ่ง ปีเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย เอ่อ แกะตรงไหนนอนี่ ตรงนี้ครับ ซึ่งผมเคยใช้ ซี เอฟ Express มาก่อนนะครับ ตอนที่ใช้ ห้า ดี Mark สี่ นะ ก็ตอนนั้นเนี่ยจะเป็น ซี เอฟ ตัว หนึ่ง อยู่นะครับ Mark หนึ่ง ซึ่งมันก็เร็วเร็วพอสมควรแล้วนะ แต่นี้พอมันเป็น Mark สอง เนี่ยมันเร็วยิ่งกว่าอีกนะครับ คือแพ็กเกจเนี่ยอะรีวิวอันดับแรกก่อนเลย แพ็กเกจผมว่ามันดูแบบดูกระจอกไปนะครับ กับราคา ห้าพัน หรือ แปดพัน อ่ะอ่ะคุณตัดสินใจเอาเองนะ ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่ามันมันดูไม่หรูอะเออมันดูไม่หรูนะ มันควรที่จะแบบว่าแพ็กเกจมันไม่ก๊องแก๊งกว่านี้นิดหน่อยอะนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราวางนี้ไว้เป็น background นะ อันนี้ก็เนี่ยเป็นแบบ <laughs> เป็นพลาสติกใสๆหุ้มอยู่แยะนะครับ แล้วก็อันนี้คือหน้าตาของน้องเขานะครับนี่ Extreme Pro นะครับการ์ดเนี่ยก็จะตัวแบบสองนิ้วสามนิ้วชี้ได้อะอ่าประมาณสามนิ้วชี้ทาบกันนะครับการ์ดก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณซื้อ ซี เอฟ การ์ดเนี่ยไปใช้นะครับคุณจะต้องดูด้วยว่า card reader เนี่ยมันมีช่องใส่หรือเปล่านะครับพวกการแปลงการ์ดเข้าคอมอ่ะต้องดูว่ามีไหมนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย card reader ราคาถูกๆเนี่ยมักจะไม่มีใส่ ซี เอฟ การ์ดนะครับเข้าคอมนะอันนี้คุณก็ต้องดูให้ดีด้วยนะครับผมอาจต้องดูด้วยนะว่ากล้องเรารองรับด้วยหรือเปล่านะครับไม่ใช่ซื้อไปใส่มั่วตัวนะ อันนี้เป็น Void นะ น่าจะเป็น Void ใช่รับประกันนะครับ มีฟรีดาวน์โหลด Rescue Pro นะครับผม Exclusive Offer for our Value Sandisk Customer นะครับโอเค ผมไม่เคยใช้เลยนะ ไม่เคยใช้ตรงนี้เลย โอเค มันให้แกะตรงไหนเนี่ย โอเค เราลอกจากขวาบนลงมาเลยนะครับผม ปึ๊บมานะครับ แล้วก็เอาตัวน้องเข้ามานะ อันนี้ก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ดีๆนะฮะ ซื้อไปอย่าทิ้งนะครับ พวกกล่องพวกอะไรพวกนี้นะครับ มันมีประกงประกันนะครับ บางทีเนี่ยเขาอาจจะขอดูกล่องขออะไรเงี้ยนะฮะ ถ้าทิ้งกล่องไปเนี่ยคือประกันหมดเลยนะครับ โอเคเอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนแป๊บนึง อ่ะ เก็บเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของพระเอกของเรานะครับ พระเอกของเราก็คือเจ้าตัวการ์ดนี่เองนะ Sandisk Extreme Pro นะครับ โอ้ เป็นสีทองอะสวยอะทองแดงแล้วก็ขอบเงิน อ่า ก็มีกล่องใส่ตรงเนี้ยมาแถมมาให้เลยก็ดีมากนะครับ เพราะว่าอย่างกล่องเคสที่ใส่ Memory Card ของผมเนี่ยก็ไม่มีที่ใส่ ซี เอฟ Express ด้วยนะครับผม ซึ่งอ่าตรงเนี้ยมีมาให้ก็ถือว่าดีมากๆนะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดดูเลยนะครับ เปิดด้านไหนนะ ด้านนี้ปะ อึ๊บอ่าเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาน้องเข้าออกมาเลยนะครับ อันนี้เก็บไว้ข้างนอกก่อนนะครับ ด้านหลังตรงนี้เราสามารถเอาหมึกเอาอะไรมาเขียนได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เขียนว่าเออเป็นเอ่อ ซี เอฟ card ใบที่หนึ่งใบที่สองอะไรก็ว่าไปเขียนงงเขียนงานเขียนชื่อได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าการ์ดเนี่ยมันราคาแพงนะหมื่นนึงอ่ะเออหมื่นนึงอ่ะคือเวลาคุณเอาการ์ดไปให้เพื่อนลงเอาการ์ดไปให้ใครลงเนี่ยนะครับโอ้โหคุณจะต้องแบบว่าติดตามดูดีนะ ไม่ใช่แบบว่าเอาไปให้ปืนแล้วแบบหายไปเลยเนี่ยไม่ได้นะครับ การ์ดมันไม่ใช่แบบแปดร้อยไม่ใช่หกร้อยเหมือน เอส ดี card ปกตินะ ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าครับ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็มีเขียนข้างบนว่า Compact Flash นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขียนว่า Sandisk Extreme Pro นะครับ ซึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น ยู เอฟ เอช สอง หรือว่า ยู เอฟ เอช หนึ่ง เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมใส่ text ไว้ให้แล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นหนึ่งหรือสองเนาะนะครับ ซึ่งอ่ะก็มีเขียนครับว่าเออเป็น ยู ดี เอ็ม เอ เจ็ด นะฮะ อันนี้คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ แล้วก็เป็น หกสิบห้า แล้วก็ Sandisk Extreme Pro หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับผม ด้านหน้าเนี่ยก็คือแบบเงาวับเลยนะ เนี่ยสะท้อนแสงคือเงามากนะครับผมก็เดี๋ยวเราลองเอาไปใส่แล้วก็ลองใช้งานถ่ายรูปรัวแล้วก็ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค กันดูนะครับ เพราะว่าตอนแรกที่ผมซื้อ อาร์ ห้า มาเนี่ยนะครับ กล้องผมเนี่ยมันไม่สามารถถ่าย โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้ มันบอกว่าต้องใช้ เอ่อ ซี เอฟ Express ในการถ่ายนะครับ แล้วก็ไม่สามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ที่เป็น สี่พันหกร้อยแปดสิบ คูณอะไรนะที่เป็น โฟร์ เค แบบไฟล์ใหญ่อะมันก็ถ่ายไม่ได้นะครับ ถ่ายได้แต่ โฟร์ เค ไฟล์เล็กที่มันเป็น สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ไม่สามารถถ่าย แปด เค ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาไปถ่ายดูนะ เดี๋ยวเราลองเสียบแล้วก็ลองถ่ายดูว่าเฮ้ยมันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เรื่องของการถ่ายรัวเนี่ยดูซิว่ามันจะอ่านได้เร็วหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่ะ โอเคครับทุกคนก็ อันนี้ผมจะมารีวิวความโง่ของผมเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับของตัวผมเองแล้วก็เป็นวิทยาทานสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ โอ้โห ก็ท่านอาจจะเห็นคลิปแรกไปแล้วนะครับ ว่าเฮ้ยผมรีวิวการ์ดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างดีเลยนะครับ สรุปก็คือว่าการ์ดตัวนี้ ใช้กับ Canon อาร์ ห้า ไม่ได้นะครับผมอันนี้เป็นความรู้เท่าไม่ถึงการของผมเองนะครับ Canon อาร์ ห้า นะครับ จะต้องใช้ ซี เอฟ card Type B นะ ซึ่งเอ่อ Type B เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมขึ้น insert มาให้นะครับ Type B จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ไอที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับ คือ Type A นะครับ ขึ้นรูปมาปั๊บนะครับ นี่คือ Type A นะฮะ ซึ่งมันจะใส่ได้กับพวกกล้องตัวเก่าๆนะครับ เช่น ห้า ดี Mark สี่ นะครับ หรือ วัน ดี เอ็กซ์ ตัวเก่าๆนะครับ มันถึงจะใช้ได้ นะฮะพวกตัวใหม่ๆ เช่น อาร์ ห้า นะครับหรือ Sony อะไรเงี้ยตัวใหม่ๆเนี่ยเขาจะใช้เป็น ซี เอฟ Express Type B กันหมดแล้วนะครับก็คือมันจะมีขนาดที่เรียวและเล็กกว่านี้นะครับและก็ราคาจะแพงกว่านี้นะครับการอ่านการเขียนจะเร็วกว่า ซี เอฟ Card Type A นะครับซึ่งอันนี้เป็นความรู้เท่าไม่ถึงการของผมเองนะครับตอนนั้นหน้ามืดตามัวนะครับเห็นแล้วมันลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือกดจัดเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับของตัวผมเองว่าเวลาจะซื้ออะไรให้ดูดีๆก่อนค่อยซื้อนะครับก็ <laughs> นั่นแหละนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวสั่ง Type B ไปแล้วนะครับก็รอมาส่งนะเดี๋ยวมารีวิวอีกทีนึงนะครับผมนี่แบบโอ้ยโอ้โหเราก็แบบว่าไม่ได้ลองก่อนไงแล้วเราก็แบบเอ้ยตั้งกล้องถ่ายรีวิวเลยดีกว่านะครับโอ้โหคือเป็นอะไรที่แบบพลาดมากในชีวิตนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมขึ้นคำเตือนอะไรเงี้ยไว้ให้ก่อนนะครับเผื่อบางคนเขาดูคลิปแค่ต้นต้นคลิปแล้วเขาไปซื้อมาเลยนะครับก็เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับผมโอเคอย่าซื้อนะครับ Type A อย่าซื้อซื้อ Type B นะจ๊ะโอเคก็ขอ <laughs> ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับใคร ผมไม่อยากพูดว่าใครชอบคลิปนี้เอาเป็นว่าใครถูกใจคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็จะลาไปก่อน สวัสดีครับสงสัยต้องไปทำบุญว่ะแม่งดวงซวยชิบหายเลย